พี่น้องขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว โอ้ เขาท่าซะแล้วเนาะ ผมนึกว่าบ่มีแบบนี้ ไอ้นึกว่ามันเป็นบ่มีไอ้รูแบบนี้ สมพอมันออกมาได้เนาะ อ๋อ นี่พี่น้องเป็นช่อง เป็นช่องครับ เขาแล้ว โอ้ อันนี้คันมีแต่ตรงมันบ่ครับนี่
ตรงหมด
โอ้ ได้ประมาณ 5 โลแล้วเนาะ เฮ็ดเป็นช่อง เป็นช่อง บางตัวก็ออกได้เนาะครับ บางตัวก็ออกบ่ได้
เข้าได้ออกบ่ได้
ขอท่าครับ ขอท่า เอาพี่น้อง เอาลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว แม่นเบิดติครับนี่ ของพ่อเบิดติ
ของเพิ่นก็มี
อ๋อ มันก็มี เมื่อว่าได้หลายจักโลครับ
40-50 โล
40-50 โล โอ้ อันนี้ของเพิ่นติ บ่ทันเอา ตรงปลาพี่น้อง เพราะว่าโดดดีดีปลาพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเห็นบ่ครับ เดี๋ยวเบิ่งโดยสายตานี่กระโดดดีครับ พี่น้องเห็นปลาโดดบ่ พุ้นน่ะ โอ้ย โดดยังยังอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่า เอาไปเบิ่งประตูต่อไปครับ พุ้นนะครับ ปลานี่กระโดดบ่ค่อยครับพุ้นน่ะ โอ้ย สวรรค์ปลาเลยพุ้น โอ้ย พี่น้อง โดดดีครับพี่น้อง พุ้น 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 เอ้า เดี๋ยวเรื่องบานต่อไปครับ นี่ครับ บานที่ 3 กระโดดดี ช่วงกลางๆ ครับ บานที่ 3 ครับ ไปดูบานต่อไปครับ ครับ บานที่ 4 จะมีแนวตรงสองอันครับ ปลาครับ โดดดีไม่ค่อยครับบานนี้คุณเขาเนี่ยปะเขาเนี่ยครับ เขาก็ออกคุณโอ้โดดแม่น ไปเบื้องบานต่อไปครับโอ้ยพี่น้องจังหวะโดดไหม พร้อมกันพร้อมเพียงกันขนาด ครับอันนี้บานที่5ครับบานที่5จะมีตรงป่าอยู่4อันครับ ตามที่สังเกตเบื้องแล้วครับบานที่4จะ โดดดีก็ทุกบานเลย อันนี้บานที่5ว่าปันได ครับเห็นโดดเรื่อยๆอยู่ ไปเบื้องบานที่6ครับ บานที่6จะมีอยู่6อันเลยครับ ตรงป่าจะมี6อัน ครับโดดเรื่อยๆครับปลา พี่น้องเห็นปลาโดดปะ หมู่บ้านเพิ่นว่าตั้งแต่หมู่บ้านได้40โลครับพี่น้องปลาโดดครับ <laughs> ตรงปลานี่ล่ะเพิ่นเอาได้40โลครับ ไปเบิ่งบานที่4ครับยังโดดดี อ๋อพี่น้อง นี่ปลาตาเราเอาลงแล้วครับว่ามันโดดดีครับบานที่4ครับ โอ้ยฝุ่นพี่น้องเอา โดด แป่นโพดครับมันแป่นโพดมันเข้าแล้วมันก็ออก เอาขึ้นแล้วครับโอ้หลุดเฮียกับพ้องกันพี่น้อง มันแป่นโพดครับ มันแป่นโพดมันเต้นออกได้ครับ ว่าจะขึ้นไปนี่นั่นหลุดอีกแล้ว2 3หลุด3ตัวแล้วพี่น้อง 4โอ้แต่ว่าก็ได้หลายอยู่ครับเอาหินทวงเอา นี่ครับบานที่4โดดดีก็ ตัวนั้นพี่น้อง โดดลงยางลงยาง โอ้ จนตายสิครับนี่
ตาย
โอ้ มันโดน
ขอดเกล็ดพร้อมเลย
เออ
ขอดเกล็ดได้
<laughs> ติดตั้งแต่มื้อคืน
บ่ มื้อเช้านี่นะ
อ๋อ มื้อเช้า
บ่ได้เน่าดอก
อ๋อ แต่ว่าเพิ่งเอามาแม่นบ่ครับนี่ เพิ่งเอามาลงมื้อเช้า
มาลงว่าหั่นนะ
อ๋อ มันคือขอดเกล็ดเนาะ มันหักน้ำ
เรียบร้อย
<laughs> บ่ได้คั่วเกล็ดยากพี่น้อง โอ้ นี่แหละมันปั่นหมุนจังซี่นะ